นอนจ้ามาลีจ๋าเดี๋ยวตีเลยไปนอนได้เลยนะจ๊ะ thank you thank you นะคะขอบคุณมากๆเพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ดูพี่สายดันลงเลขขี้ข้างบนลงเมื่อไหร่พี่พิมพ์ก็ลงเมื่อนั้นแหละไปเลยจ้ามารีจ๋า good night นะคะนอนหลับฝันดีค่ะ พอพี่พิมพ์ เนี่ยเดี๋ยวรอพี่สายดันลงพี่พิมพ์ก็ลงค่ะเพราะว่าตอนนี้เลขเขายังเป็นเลขข้างบนข้างล่างอยู่เลยเขายังไม่ลง พี่พิมพ์ก็จะอยู่แต่วันนี้คงจะได้ลงไวหรอกดูท่าแล้วเพราะว่า พี่ก็น้อยลงแล้วล่ะ เนาะ เพื่อนๆคนไหนที่ เหนื่อยงานมาแล้วก็ไปพักผ่อนได้เลยนะไม่ต้องเฝ้าพี่พิมพ์นะคะพี่พิมพ์ก็รอพี่สายดันลงพี่พิมพ์ก็ลงค่ะ เพราะว่าพี่พิมพ์แล้วแต่พี่สายดันนั่นแหละ ทักทายทักทายครับนะคะขอบคุณมากจ้ะน้องตะวันจ๋าตะวันก็ไปนอนได้เลยค่ะไม่ต้องเฝ้าพี่พิมพ์เพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์รอเลขคู่เลขข้างบนลงมาคู่กันข้างล่างแล้วพี่พิมพ์ก็ลงแล้วล่ะ มา2 ชั่วโมงแล้ว <laughs> พี่พิมพ์ก็ยาวไปเรื่อย ยาวกับพี่สายดันนี่แหละหมู่นี้ทำยิ่งกว่าเก็บชั่วโมงอีกนะ <laughs> ทำเหมือนก็เก็บชั่วโมงเลยนะเดี๋ยวนี้วันละ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเหนื่อยอยู่นะ พูดที2 ชั่วโมงนี่ไม่ใช่ ไม่เหนื่อยนะคะตอนช่วงพี่พิมพ์เก็บเวลาพี่พิมพ์นั่งคุยอย่างเงี้ย4 ชั่วโมง พี่พิมพ์นั่งคุยอ่ะ4 ชั่วโมง แล้วก็เสร็จแล้วพี่พิมพ์ก็ไปตั้งใหม่ โอ้ยยายบุญจ๋าไปนอนไปนอนยายบุญ ขอบคุณมากค่ะยายบุญจ๋านอนได้เลยจ้ะพักผ่อนพักผ่อนค่ะ นอนหลับฝันดีนะจ๊ะยายบุญจ๋า ฝันเห็นนุ่มๆนะจ๊ะ <laughs> นอนพักผ่อนได้เลยค่ะไม่ต้องเฝ้านะคะเพราะว่าทางนี้ เพิ่งจะยังไม่2 ทุ่มเลยแล้วเดี๋ยวพี่พิมพ์รอพี่สายดันเลขคู่เลขขี้ลงมาพี่พิมพ์ก็ลงแล้วค่ะเพราะว่าไม่ได้ ต้องเก็บให้เยอะแยะมากมายพี่พิมพ์ไม่ได้เก็บชั่วโมงค่ะ <laughs> ให้ยายบุญบายฝันเห็นหนุ่มๆนะหัวเราะใช่นะคะแหม <laughs> ไปนอนไปนอนค่ะขอบคุณมากค่ะยายบุญจ๋านอนหลับฝันดีนะคะ ดูแลสุขภาพนะจ๊ะอย่านอนดึกนะคะ ก็พักผ่อนพักผ่อน ตามเพื่อนยังไงพรุ่งนี้ยังมีเวลาค่ะวันนี้ก็นอนได้เลยเนาะเพราะว่าดึกแล้วบ้านเรานะคะ ก็พยายามนอนให้ได้เยอะๆมากที่สุดร่างกายจะได้แข็งแรงแล้วก็ เคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายบ้างเบาๆนะคะออกเบาๆ แม่4949เมื่อกี้4849อีกแล้ว อุ้ยพี่พิมพ์เสียดาย เลขอายุพี่พิมพ์62ลูกบอกให้กลับเป็น26จะได้อายุทอนลงมาที่ไหนได้ละออกหวยพอดีเลย <laughs> ไม่ได้เล่นค่ะ <laughs> ไปซื้อตัวอื่นไปซื้อลอตเตอรี่เป็นเลขท้ายรถตัวเอง ดู <laughs> อกจริงเลยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะทุกไลค์ทุกเลิฟไปนอนกันได้นะคะไม่ต้องเฝ้าพี่พิมพ์เด้อ เพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์รอตัวเลขข้างบนลงพี่พิมพ์ก็ลงแล้วค่ะ ก็ ทำงานมาบางทีก็เหนื่อยเหนื่อยพี่พิมพ์ก็เดี๋ยวไปเก็บถ้วยเก็บจานกันไปก่อนจนกว่าพี่เขาจะรุ่ง <laughs> เราก็เก็บถ้วยเก็บจานไปเรื่อยๆ เอาพี่ก็นั่งอยู่กับผลไม้ไปก่อนนะจ๊ะ นะยังมีขนมอยู่หนึ่งอันพี่พิมพ์ก็ลืม โอ้วันนี้แดดดีจ้า ขอบคุณมากค่ะ ช่วงนี้พี่พิมพ์ยังไม่ได้กดไฮไลท์เลย แต่ว่ายังมีไฮไลท์อยู่ยังไม่กด เดี๋ยวเอาซะหน่อยก็ได้ เดี๋ยวพี่พิมพ์พาไปทำไฮไลท์นอกบ้าน เฮ้ย <laughs> ใครเนี่ย เจ้าแสบวิ่งเข้าบ้านอีกแล้วมาพี่พิมพ์จะพาไปทำไฮไลท์นอกบ้านเพราะว่าแดดดีมากๆ มา